สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็ จะ มาเริ่มขึ้นลายที่2นะคะ ของเสื้อ กะเหรี่ยง ลายปลาของเรานะคะ ลายที่2ของเราที่เราจะขึ้นคือ ลายโป่ง ลายนี้นะคะ เราจะขึ้นทั้งหมด4แถวนะคะ แล้วเราก็จะมาขึ้นลายพัด ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเรา ถักนะคะ ครบตามจำนวนความกว้างของลายปลาที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราถักลายปลาครบทั้ง3ตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะทำการตัดไหมนะคะ พอเราทำการตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่ม ตรงจุดนี้นะคะ ตัวนี้คือจุดที่เรา ตัดไหมไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะมาเริ่มจุดนี้นะคะ จุดเริ่มต้นแถวแรกของเรานะคะ เราก็จะทำการต่อไหมตรงโซ่ที่3นะคะ พอเราต่อไหมเสร็จแล้วเราก็จะขึ้น4โซ่นะคะ 2 3 เดี๋ยวนะคะ โซ่ที่1นะคะ โซ่ที่2 โซ่ที่3นะคะ โซ่ที่4พอเราได้โซ่4เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอ นะคะ เราจะเว้น1หลักนะคะ เราจะมาลงหลักที่2นะคะ โซ่1นะคะ เว้น1หลักนะคะ ลงหลักที่2
นั่นคือแค่หมูป่าวิ่งเข้ามาช่วย หมูป่าโตเต็มวัย มีน้ำหนักมากกว่าหมูชีต้าเต็มวัย1เท่า
โซ่1
น้อยมากที่เสือ
เว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ โซ่หนึ่งเว้นหนึ่งหลักลงหลักที่สอง เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ F 1หลักนะคะ โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักนะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอลงตรงหลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปแล้วก็จะขึ้นแถวที่สองของลายนี้นะคะ แล้วก็ ขึ้นโซ่สี่นะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานเสร็จแล้วก็ทำพอหนึ่งคอนะคะ ลงตรงหลัก นี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอตรงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ตรงหลักถัดไปนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมดนะคะ ให้ครบ4แถวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถัก ลายโป่งลายนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4แถวนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขึ้นแถว ตัวลายพัดนะคะ